อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีวัตถุดิบยอดนิยมอย่างซี่โครงอ่อนมาทำเมนูซี่โครงอ่อนอบน้ำผึ้งขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราผัดกระเทียมก่อนครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ที่ผมผัด2อย่างนี้ก่อนครับเพื่ออยากให้น้ำมันหอมระเหยในตัวผักออกมาครับ ตามด้วยซี่โครงอ่อนครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นซี่โครงอ่อนใบพายครับ ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้ครับ พริกไทยป่นครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราช้อนฟองคราบเลือดออกครับ เพิ่มความเหนียวข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ ใส่น้ำผึ้งลงไปครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราตุ๋นไว้ประมาณ30นาทีครับเพื่อให้ซี่โครงของเราเปื่อยนุ่มครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ ตอนนี้ซี่โครงของเราเริ่มงวดแล้วครับเดี๋ยวเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ ค่อยๆใส่แบบนี้ครับ ที่เราใส่แป้งครับเพื่อให้ตัวซอสของเราเหนียวข้นแล้วก็เคลือบไปที่ตัวซี่โครงครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งครับ ทิ้งไว้ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ใส่ผักชีลงไปครับ พริกชี้ฟ้าแดงซอยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซี่โครงอ่อนอบน้ำผึ้งทานพร้อมกับครอบครัวเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว